สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเดินออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Art Park นะคะ นี่ Art Park นะคะ ข้างบนนี้ เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ อยู่ ซ้ายมือนะคะ เป็น Art Park เดินออกกำลังกายไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่บรรยากาศยามเย็นชม ทัศนียภาพนะคะ ฝั่ง Hong Kong นะคะ ฝั่งโน้นเป็นฝั่ง Hong Kong นะคะเพื่อนๆฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาลูนนะคะ เรือก็เริ่ม สัญจรไปมานะคะ ตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะคะเพื่อนๆ ตะวันจะตกทางนี้นะคะเพื่อนๆ คนก็จะเดินเยอะแยะเลยเห็นไหมเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นกำลังทำอยู่นะคะกำลังก่อสร้าง ก็จะมีคนมาเดิน ข้างบนนี่น้อยนะคะ คนจะขึ้นมา เรือ รับส่งคนงานนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่ง Hong Kong นะคะ ดูนกดูนก นกกระบินเลาะนะคะ นกกระยาง น้อยมากที่จะเห็นนะคะ ตอนนี้บินเก่งนะคะเพื่อนๆนกกระยาง บินเก่งฉายเดี่ยวนะคะ นี่เรือต่างก็ไป ตามเกาะนะคะออกจากท่าเรือ เซ็นทรัลนะคะมุ่งหน้าไปยังเกาะต่างๆนะคะ ข้ามเกาะนะคะ มีทั้งแอร์ มีทั้งนั่งเรือชมวิวสามารถชมวิวได้นะคะเรือ ตรงนี้ก็เป็นนิทรรศการศูนย์นิทรรศการประจำประเทศ Hong Kong นะคะเพื่อนๆฝั่งย่านวันชัยนะคะ ตะวันลงแล้วนะคะ5 โมงนี่ลงเร็วเลยนะคะเพื่อนๆลงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น สวนนะคะเลาะ สวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆ Art Park นะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นร้านอาหารเพื่อนๆ อ้าวดูเรือแข่งกันมาเลยคิดว่าเป็นเรืออะไรไหมเรือสายตรวจ ทางทะเลนะคะเพื่อนๆ เรือสายตรวจ เรือตำรวจน้ำนะคะเพื่อนๆ วิ่งเร็วมากนะ เรือตำรวจสายตรวจทางน้ำนะคะ คนเขาก็มาตั้งกล้องตรงนี้นะคะเพื่อนๆ5 โมงนี่จะมืดเลยนะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ ใกล้จะลับเลยนะคะเพื่อนๆ5 โมง นี่ก็เป็นเรือสายตรวจนะคะ สายตรวจทางทะเลจะวิ่งเร็วมาก ผิดปกติกว่าเรืออื่นนะคะเพื่อนๆ นี่มันเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai มา ออกกำลังกายไปด้วยถือ จะได้ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะลับแล้วนะคะตะวันเพื่อนๆ ตะวันลับขอบฟ้านะคะ เรือขาวส้มนะคะมองตรงนี้ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆมองข้างนอกจะสวยข้างในจะมืดนะคะในจอ มองดูกล้องนะคะรับไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งดวงแล้วเพื่อนๆตะวัน จะมืดนะคะเพื่อนๆภาพก็จะมืดนะคะ เนี่ยขึ้นมองขึ้นเข้าไปข้างบนในตรงนี้ก็เป็น พีคนะคะ The Peak ตากล้องเห็นเรายังหลบเลยนะคะเพื่อนๆดูนกเจ้านกตัวนี้ บินเลาะนะคะ หาเหยื่อนกกระยางนะคะตัวเดียวนะคะบินเลาะไปทั่ว รับแล้วนะคะ ตะวันรับไปแล้วแวบเดียวเหลืออีกนิดนึงหมดนะคะ เริ่มจะมืดแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมีไฟแล้วนะคะ เรือทรายนะคะบางคนก็พาน้องหมามาวิ่งนะคะวันนี้ วิ่งแข่งกับน้องหมา เริ่ม5 โมงตะวันรับไฟก็เปิดแล้วนะคะเห็นปะเพื่อนๆมีไฟหลายทางนะคะสวน เด็กๆก็จะมาเดินกัน วันนี้ Yuk Thai พามาออกกำลังกายนะคะตรงนี้เป็น Art Park นะคะ เริ่มมีไฟแสงเนี่ยข้างล่างนะคะเพื่อนๆ เห็นอุโมงค์ไฟนะคะที่เห็นนะอุโมงค์ไฟนะคะ เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เขามาเล่น เล่นเหมือนเด็กๆกันเลยนะคะเป่าลูกโป่งนะคะเพื่อนๆเป็นลูกโป่ง แล้วก็วิ่งพาเด็กๆวิ่งนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพบกัน คลิปหน้านะคะ